สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bell eiki นะครับผมก็วันนี้จะมาให้ดูลูกชายคันใหม่นะครับ กับเจ้าน้องมิกะนะครับผมนี่ผมตั้งชื่อแล้ว <laughs> ผมจะเอาชื่อนี้ เพราะว่าผมจะแต่งเป็นสไตล์วันพีซนะครับ มันจะแต่งสไตล์เป็นวันพีซแต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถเดิมๆมันมีอะไรบ้างนะครับผมประมาณนี้นะคันนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดานะครับ ตัวธรรมดาก็ได้มาในราคาอยู่ที่ 75,000นะครับ แต่เราเป็นทำเป็นแบบผ่อนเอานะครับทำเป็นผ่อนเอานะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้รถเดิมเลยนะครับ รถเดิมเลยนะครับ นี่เมื่อกี้เพิ่งขับมาจากสุราษฎร์ธานีเลยนี่นะครับ ซื้อมาจากบ้านดอนปิยะนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับคันนี้ดู เนี่ยของผมเล่นเป็นตัวสีดำด้านนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเล่นเป็นสีอะไรลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ <laughs> มือใหม่หัดขับ Giorno นะครับ นี่ของผมเป็นตัวธรรมดานะครับ ตัวธรรมดาไม่ได้เป็นตัวระบบ ABS นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ อยากเล่นเป็นตัวธรรมดามากกว่านะครับเนี่ยประมาณนี้เหตุผลคือผมไม่ขับรถน้องนะครับ ก่อนหน้านี้เหตุผลง่ายๆอ่ะ ผมไปขับรถน้องก่อนหน้านี้ แล้วเอาไป test จังหวะมีควายตัดหน้า ผมย้ำเบรกแบบสุดๆเลย แต่เบรกไม่ทำงาน ABS ไม่ทำงานทั้งๆที่รถเป็นตัว ABS ผมก็เลยมองว่างั้นก็ไม่ต้องจัดตัว ABS ก็ได้เอาตัวธรรมดาก็ได้ มันก็คงไม่ต่างกันมาก นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของที่ผมมาจัดตัวไม่มี ABS แต่ส่วนตัวเคยขี่ตัวที่มี ABS ก็จะเป็นพวก S1000RR นะครับ CBR 650F พวกนั้นอะ ABS มันทำงานนะครับ แล้วก็ได้เรียน ขั้นพื้นฐานการขี่ขั้นพื้นฐานของพวกบิ๊กไบค์มา ก็ได้ใช้จนเจอ ABS นะครับ แล้วผมก็รู้วิธีใช้จนจะเจอ ABS ก็คือต้องเบรกแบบหนักๆ มันถึงจะเจอ แต่วันนั้นน่ะ ผมขับ Giorno เบรกหนัก ผมไม่เจอนะครับ ผมไม่เจอ พอผมไม่เจอปุ๊บผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาตัว ABS เลยประมาณนี้นะครับ ทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้ก็เลยได้ตัวธรรมดามาแทนนะครับ นะครับ ประมาณนี้ สีดำด้านก็ สวยนะ ผมว่าสวยเลย ก็ตอนนี้เราเติมเป็น E20 นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเติมเป็น E20 รถเดิม standard โรงงานเนี่ย จากที่ผมดูในโบชัวเนี่ยนะครับ มันอัตราส่วนอยู่ที่ 11.5 ต่อ 1 นะครับ เลยมองว่าคิดว่าน่าจะเติม E20 ได้ตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับ เพราะว่า ทางช่างที่ศูนย์เขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องเติมอะไรนะครับประมาณนี้ผมก็เลยเติม E20 เลย เพราะ มันก็ไม่ได้มีผลนะเพราะเราก็คนทำเครื่องอยู่แล้วเนาะ <laughs> นี่นะครับ รถน้อง นี่ครับรถน้อง ผมก็ทำเครื่องอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยรู้ว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับคันนี้ก็เหลือแค่กระเดื่องนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นลูก 60 นะครับ ชักเดิม 60 มิลชักเดิมลูก LHK นะครับ เป็นงานแก้นะครับ ตอนแรกมาก็อย่างที่บอกคลิปที่แล้วนะครับ ประมาณนี้ก็เลยแก้ตอนนี้วิ่งได้แล้วนะครับ รุนแรงแต่ว่ากระเดื่องมีเสียงนะครับ มีเสียงในรอบต่ำนะครับ พอบิดเยอะๆก็ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่แต่ก็ยังมีเสียงที่กวนใจอยู่นิดหน่อย แต่รอบต้นเนี่ยเวลาขี่ใช้งานมันมีเสียงเยอะ ผมก็เลยรอเปลี่ยนกระเดื่องนะครับ ตอนนี้สั่งเบิกไปที่เรียบร้อยนะครับ อะไรจะมาพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะวิ่งไปเอานะครับ ส่วนคันนี้ ได้มาแบบ ฟุกๆเลยนะครับ คนอื่นเขาจองรถกัน3เดือนที่ใต้นะครับ ผมบอกตรงเลยจองรถกัน3เดือนลองไปถามได้ทุกที่เลยนะครับ นะแต่อันเนี้ยผมจองแค่อาทิตย์เดียวนะครับ ก็ได้รถเลยถือว่าฟุกมากๆนะครับ เพราะผมไม่ค่อยเลือกสีด้วยแหละ แต่ถ้าใจจริงๆอ่ะผมอยากได้สีขาวสีแบบเนี้ยนะครับ อยากได้สีขาวแล้วแต่งแต่งแนวชมพูแบบนี้แหละนะครับ แต่ทีเนี้ยมันไม่ได้สีตามที่หวังเพราะว่าสีขาวเนี่ยต้องรอ3เดือน ผมก็เลยว่างั้นเอาสีดำแล้วกัน เพราะสีดำอ่ะมันไม่ค่อยมีใครเอานะเพราะรอบที่แล้วที่มาเจอ ที่ศูนย์อ่ะมันเป็นสีดำคันแบบนี้แหละสีนี้เลยแล้วผมพลาดไปแค่วันเดียวเองนะครับรถก็ออกแล้วนะครับ นั่นแหละผมก็เลยว่าพลาด ไม่ได้รถก็เลยว่า วันเนี้ยก็เลยเขา ทางศูนย์เขาทักมาบอกว่ารถเข้าแล้ว ผมก็เลยไปเลยนะครับ ไปจัดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปจัดมาแล้วก็ลองขี่มาดูแล้วแหละนะครับ ความเร็วความอะไรพวกนี้ก็คือ ต้นอ่ะมันเป็นรถที่แบบให้อารมณ์แบบว่าผู้หญิงขับนะครับผู้หญิงขับจริงๆเลยไม่ได้ให้ผู้ชายขับเลย คือมันเป็นรถที่แบบออกแบบมาให้ใช้แบบซื้อกับข้าวจริงๆเลยรถรุ่นนี้นะสำหรับผมนะซื้อกับข้าวแบบโคตรๆเลยนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับขี่มาเนี่ยก็คือช่วงต้นเนี่ยเวลาเราเปิดคันเร่งไปเนี่ยคือมันไม่มีคำว่าแรงเลยนะครับมันมีคำว่านุ่มอย่างเดียวแต่คุณหนูคุณหนูนิดๆออกแนวคุณหนูคุณหนูนิดๆนะครับแล้วก็พอมาช่วงกลางเนี่ยจะเริ่มดึงหน่อยละประมาณช่วงสัก60ถึง80 90เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยจะเริ่มดึงนิดๆนะครับพอได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจสักนิดสักหน่อยสำหรับสายซิ่งแต่ก็ยังไม่พอใจนะครับแล้วก็มาช่วงปลายเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรแต่ว่าก็ต้องใช้ระยะทางที่มันเยอะขึ้นนะครับถ้าเทียบกับพวกไล่ข้างพวกไล่ชามแล้วอะไรพวกนี้มันก็ feel มันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับเพราะอันนี้ก็ต้องบอกเลยโรงงานเนาะมันมาแบบเดิมๆเนาะชุดโครงชุดข้างก็แบบเดิมๆเม็ดก็อยู่120กรัมนะครับ6เม็ดเม็ดละ20กรัม นะครับก็ก่อนที่ผมจะเอารถเนี่ยผมวิจัยรถน้องมาแล้วนะครับวิจัยรถน้องๆมาแล้วผมก็เลยตัดสินใจว่ามันน่าเล่นนะครับมันน่าเล่นนะครับมันน่าเล่นมากนะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะทำพวกของแต่งด้วยพวกชุดไฟพวกอะไรพวกนี้นะครับทำไว้ขายด้วยรอติดตามได้เลยนะครับแล้วก็จะมีพวกชุดไฟแบบว่า เป็นกรอบใสนะครับแล้วก็ติดไฟอะไรพวกนี้ติดตัวการ์ตูนอะไรพวกนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำไว้ขายนะครับก็ฝากด้วยเนาะนี่ประมาณนี้แต่รถคันนี้ก็คงไม่ได้แต่งอะไรมากนะผมบอกตรงๆเลยอาจจะไม่ได้แต่งอะไรมากครับนั่นแหละก็ต้อง เก็บเงินไว้ผ่อนดีกว่านะครับแล้วก็เอาไว้ไล่ข้างแบบเล่นๆก็พอนะครับคงไม่ได้ทำเครื่องอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเรามี125กับดีมซุปคับอยู่ถ้าจะเอาแรงก็วิ่งขี่คันนู้นก็ได้นะครับคันนี้ก็เอาไว้ใช้งานแล้วก็แต่งสวยๆดีกว่านะครับผมจะแต่งให้มันสวยๆนะแต่งแรงคันนี้อาจจะไม่ได้แต่งให้ได้ชมนะครับแต่รถน้องๆก็ถ้าใครงบถึงก็จัดได้นะครับผมทำได้ทุก step นะครับทำได้ทุก step เลยนะครับเพราะตอนนี้ โอ้โหผมแกะมากกว่าดีมซุปครับอีกแกะไอ้พวกเครื่องอ่ะผมแกะแบบแทบจะไม่เหลืออะไรอ่ะเหลือแค่ท่อนล่างที่ยังไม่ได้ผ่ายังไม่ได้ลองผ่าแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้มีอะไรยากนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรยากนะครับชุดล่างเนี่ยแต่แกะมากกว่าดีมอีกตอนนี้แกะเยอะมากๆนะครับจนรู้แบบว่าอะไรเป็นอะไรเลยนะครับเจอปัญหาด้วยนะครับเพราะเป็นงานที่เราแก้ด้วยนะครับก็เลยจัดมาแล้วนะครับ ไม่ได้ตามคำขอใครหรอกนะครับแต่จัดมาเอาไว้ทำงานนะครับเอาไว้ทำงานไว้ไล่ข้างไล่ชาม อะไรพวกนี้นะครับ เอาไว้ทำงานโดยเฉพาะเลยนะครับคันนี้ ก็ประมาณนี้นะ พี่เป้โดนใจไหมพี่
โดนใจครับ
<laughs> สวยเนาะก็สวยนะดำด้านเลย เดี๋ยวผมจะแต่งเป็นสีชมพูเลย เนี่ยสีชมพูเหมือนของไนท์นะสีเนี้ยพี่ผมจะแต่งเป็นสีนี้ล้อ
สีใช่ไหม
เอ้ยไม่ไอ้ล้อ ล้อพวกอะไรพวกเนี้ยแต่งเป็นสีชมพูจะให้มันเป็นดำตัดชมพู เพราะส่วนตัวผมชอบสีชมพูพี่น่ะขนาดดีเห็นไหมผมยังสีชมพูเลย <laughs> ผมคนชอบสีชมพู นั่นแหละ นะครับประมาณนี้นะครับ เรื่อง โอเคก็ประมาณนี้นะครับมาอัปเดตให้ดูนะครับที่หายไปไม่ ได้หายไปไหนนะครับผมก็ยังเปิดร้านตลอดนะครับบอกอย่างนี้นะครับร้านเปิดตั้งแต่9โมงนะครับปิด5โมงนะครับ5โมงเป็นต้นไปเนี่ยคือเสียงในร้านจะเงียบหมดเลยทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าเป็น9โมงอะไรพวกนี้คือผมจะทำตลอดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องเนาะน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายผมมีนะครับสำหรับรถ Giorno PCX Lead นะครับแล้วก็จะมีน้ำมันเกี่ยวกับว่า น้ำมันรถเกียร์นะครับก็มีนะครับนี่ของ Enduro มาแล้วนะครับอันนี้น้ำมันรถเกียร์นะครับ 10W40 อันนี้ตัว200 บาทส่วนอันนี้10W40 เหมือนกันเป็นตัวของ สายพานเป็นรถออโต้นะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะครับตั้งแต่110 cc ถึง300 cc นะครับตัวนี้ใช้ได้อันนี้คือสังเคราะห์แท้ 100% นะครับใช้ได้ยันรถทำลูกนะครับรองรับได้ประมาณสัก66ชัก5แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ ข้อมูลอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักสอบถามผมได้ผมมีข้อมูลของน้ำมันเครื่องตัวนี้ให้นะครับตัวนี้ สังเคราะห์แท้ 100% นะครับ 10W40 นะครับแล้วก็จะมีน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำมันเฟืองท้าย นี่ของ Enduro เหมือนกันเซตเนี้ยจะอยู่380 บาทนะครับถ้ามาเปลี่ยนหน้าร้านอยู่ที่400 บาทนะครับค่าเปลี่ยน20 บาทเนี่ยครับเซตนี้นะ380 บาทถ้ามาเปลี่ยนหน้าร้านให้ผมเปลี่ยนให้เนี่ย400 บาทนะครับ ใครรักรถต้องจัดแบบนี้นะครับอย่าไปใช้น้ำมันถูกๆนะครับ ถ้าทำรถแล้วหรือว่าเป็นรถเดิมๆก็สามารถเปลี่ยนได้ถ้ารถเดิมนะครับรองรับอยู่ที่ 4,000 กิโลถึง 4,200 กิโลนะครับถ้าเป็นรถพวกรถแต่งเครื่องอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 3,500 นะครับ แล้วแต่การขี่นะครับแล้วแต่การขับขี่แต่ถ้าขี่แบบเรื่อยๆเอาไว้ใช้งานแต่ทำลูกโตมาก็จริงแต่บิดไม่ค่อยแรงก็ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 3,500 โลนะครับแต่ถ้าบิดแบบออกทริปบ่อยๆก็อยู่ประมาณ 2,500 โลก็ต้องเปลี่ยนนะครับประมาณนี้นะครับสังเคราะห์แท้ 100% นะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับหรือจะแยกก็ได้นะครับอันนี้ ขวดละ80 บาทนะครับส่วนอันนี้ขวดละ เท่าไหร่อ่ะ300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ ประมาณนี้มีส่งนะครับมี ส่งทั้ง มีปลีกและมีราคาส่งด้วยนะครับทั้งน้ำมันรถเกียร์น้ำมันรถ สายพานนะครับผมมีทั้งหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวอนาคตจะเอาพวกอะไหล่มาขายนะครับพวกอะไหล่พวกของ Giorno นะครับนี่ผมก็สั่งมานะครับมา test เดี๋ยวต้องมาเปิดลิ้นเร่งเปิด test แล้วก็จัดเป็นเซตพวกไล่ข้างนะครับมีสเต็ปไล่ข้างมีสเต็ปไล่ชามแล้วก็สเต็ปไล่ชามแล้วก็ remap แล้วก็จะมีสเต็ปไล่ข้าง open นะครับประมาณนี้ที่ผมจะรับทำรับขายแบบเป็นชุดนะครับเดี๋ยวจะทำให้นะครับเดี๋ยว test ให้นะครับผมโอ้ลงทุนเยอะนะครับเดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะครับพวกนี้ผมก็ซื้อมาหมดแล้วนะครับนี่พวกสายไฟพวกไฟพวกอะไรพวกกองอะไรพวกนี้ผมซื้อมาไว้ test หมดแล้วนะครับก็ ถ้า test ผ่านมือผมได้อะแล้วความเร็วพอที่คุณจะต้องการได้อะคุณก็จัดกับผมไปแค่นั้นเราคุยกันตรงไปตรงมานะครับขายของไม่ต้องมีอ้อมค้อมนะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยว test ในน้ำหนักคนตัวขี่เยอะๆด้วยนะครับในน้ำหนักผมด้วยนะครับเวลา คนที่แบบตัวอ้วนๆตัวหนักๆเอาไปขี่มันจะได้มีความเร็วที่เหมาะสมนะครับเพราะบางทีเราไปเจอบางร้านเขาเอาตัวเล็กขี่อย่างเดียวพอเอาตัวใหญ่ไปขี่ความเร็วหายไปเยอะอย่างเงี้ยนะลูกค้าก็เลยตกใจอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไป test เองด้วยนะครับเพราะผมน้ำหนัก90โลผมก็ได้ test ด้วยนะครับ test ให้เห็นแบบจะๆเลยได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นแหละถ้าคุณโอเคคุณก็ซื้อชุดผมไปใส่แค่นั้นมีแนวทางให้อะไรประมาณนี้เพราะตอนนี้ ผมก็รับ remap ด้วยนะครับรับ remap รับไล่ข้างรับ อะไรพวกนี้จัดเซตพวกไล่ข้างพวกเปลี่ยนน้ำมันเฟืองน้ำมันเปลี่ยนอะไรพวกนี้ผมรับทั้งเครื่องเลยนะครับ <laughs> รับทำทั้งเครื่องเลยนะครับก็ ใครสนใจก็เข้ามาทักสอบถามกันได้นะครับราคาอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเยื้องๆกับ A1 นะครับร้านข้างๆก็จะเป็นร้านน้องปื้ม Beauty Shop นะครับนี่รับทำรถไฟฟ้าด้วยนะรถไฟฟ้าก็สามารถเข้ามาทักสอบถามกันได้นะครับจัดได้หมดนะครับทั้งรถไฟฟ้ารถน้ำมันนะครับรถเกียร์ได้หมดนะครับทุกรูปแบบนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ